สวัสดีครับวันนี้ สิบหกธันวาคมหกสี่นะครับ ส่งงานหน้าไม้ยิงปลานะครับ ตัวนี้รางยาวหนึ่งเมตรสามสิบนะครับช่วงดึงยางก็ เจ็ดสิบห้าเซนนะครับจากเกาะปีกถึงหน้าไกนะครับ ตัวนี้งานไม้ประดู่นะครับ ประดู่รางประดู่นะครับผม ไกเป็นไกแบบมีเซฟนะครับ เวลาจะยิงก็กดตัวนี้ลงนะครับมันจะไม่บังตานะครับ ตัวนี้เป็นไม้สักนะครับ ระบบเซฟเหมือนกันนะครับ ครับผมพร้อมจัดส่งวันนี้นะครับ ไม้สัก สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไม้สักรางไม้ประดู่นะครับ ประดู่รางไม้ประดู่ราคา สามพันสามร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดจัดส่งฟรีนะครับปลายทางก็มีนะครับบวกเพิ่มสองร้อยบาท เป็นงานสั่งทำนะครับ ลูกค้าอยากได้ไม้อะไรนะครับ สั่งทำได้ครับผม สนใจติดต่อเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ครับผม